สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ มื้อนี้ใส่เบ็ดห้วยเสียงหำครับผม หมายด้านหลังเฮานี่แหละ ใส่เหยื่อปลาหมึกครับผม นี่มันได้ปลาหมึกแห้งมานี่ครับผม หั่นเรียบร้อย หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ นะครับผม ใส่ปลาหมึกสี่โตนะครับ <laughs> เป็นปลาหมึกกล้วยนี่ครับผม กะเบ็ด 40 หลัง เพราะว่าตัวหนึ่งก็ได้ 10 หลังครับ หั่นแบบว่าพอดีคำนะครับพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละครับผม หมายเฮา อากาศก็ฮ้อนๆ อยู่ครับ อากาศฮ้อนเอ้า <laughs> ฝนก็ปกปกแป๊กปกแป๊กนี่แหละครับ บ่แฮง บ่แฮง เบิ่งกันครับผม เหยื่อปลาหมึกกับฤดูนี่ ปลาสิกินบ่เนาะ ปลาสิกินเบ็ดเฮาบ่ แล้วก็สิมีปลาหยังเนาะครับ เพราะว่าเขาเอิ้นเด้ ฤดูแบบฮ้อนๆ จั่งซี้ <laughs> ลองเหยื่อปลาหมึกลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ไปครับผม ไปใส่เบ็ด ไปลุยนำกันครับ ไปครับ ผือนี่คมๆ เลย <laughs> ต้องระวังผือ โอ้ นกกระเต็นบินผ่านเสย นี่ครับผม เสียบ จุ่มแน่มื้อนี้ ก่อนสิใส่เหยื่อปลาหมึกหมายนี่ก็ เหยื่อมันสิหล่อนยากจักหน่อย ปลาน้อยมันหลายครับ เราต้องใส่เหยื่อที่หล่อนยากๆ <laughs> ไปครับ หมายเฮาก็น้ำใสดีอยู่ครับ น้ำบกลงหลายครับ เขาเจ้าปั๊มน้ำขึ้นใส่สวนใส่หยัง เดินทางลำบากจักหน่อย หม่องนี้แหนหลายนะ ถือหลายนะพี่น้อง พยายามเคลียร์กัน เออ ปลาซิว <laughs> ลุ่มเหยื่อเฮา อ๋อ ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลาไปแล้วครับ เดี๋ยวจั่งถามมาลุ้นผลงานกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผม หมายห้วยสิงหำ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ลุ้นเบิ่งเบ็ดกัน สิคือบ่นะครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งใส่ลองเบิ่ง สิมีปลา มีปูบ่ <laughs> นี่ครับผม น้ำบกลงหลายแล้วครับผม อยู่ข้างลุ่ม นี่ลงไปเบิ่งกันครับ หนักไปทางนิ่ง หนักไปทางนิ่งเงียบนะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวผมจังสิมากู้เอา เลาะเบิ่งก่อน โอ้ย เหยื่อยังคือเก่า ย่านบ่มีแนวกินอยู่ครับ เงียบแท้ๆ สรุปเหยื่อปลาหมึกเฮาพี่น้อง ผมฝั่งพุ้นนะ บ่ได้จักโตเด้ ฝั่งพุ้น ใส่ฝั่งพุ้นไว้ 20 หลัง มาฝั่งนี้ 20 <laughs> เบิ่งกันครับ ฝั่งนี้จะเป็นจั่งใด ว่าบ่มีแนวกินเลย เลาะเบิ่งเลยเบ็ดนิ่งนะ กู้มาแล้ว ก็เลยว่า โอ้ย มันคือบ่แล้วพี่น้องนะ เหยื่อยังคือเก่านะ ลองเบิ่ง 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 โอ้ย เอ้ย หลังนี่ เบ็ดเฮาคือเป็นแนวนี้พี่น้อง ดู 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 โอ้ย จัดไปแล้วครับ ปลากดครับพี่น้อง นี่ เอาแล้ว กดตัวงามอยู่ ส่งกระขาดดังพวดๆ อยู่นี่พี่น้อง ฉลามน้ำจืด เหยื่อปลาหมึก <laughs> แต้มแรก เอ้ย เบิ่ง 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 มันสิปัก ไปครับผม ลุ้นต่อ ส่วนใหญ่มันเงียบพี่น้อง เหยื่อมันบ่ค่อย อันนี้ เหยื่อบ่ค่อยหลอนเลย นี่ เหยื่อยัง เหยื่อยัง เอ้ย มีแนวกิน นิ่งกิ๊บ ยามเบ็ดแล้วล่ะพี่น้อง ผมมาเลาะเบิ่งรอบ เลาะเบิ่งรอบครับ เบ็ดบ่ได้ก็เบิ่งรอบเอาเด้อพี่น้อง จักสิมีปลาบ่ เอ้ย น้ำ พี่น้อง มีกบ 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 เนาะ กบ กบคือตายพี่น้อง โอ้ บ่ตายเด้ แต่ว่า มันถืกหลายมื้อคือ นี่ครับผม นี่ <laughs> ฮะ บ่ได้ปลา ได้กบครับ ใส่ขึ้นก่อนครับ เบื้องหลังนี้ครับผม เฮ้ย โอ้ พี่น้อง ปลาตอง เข้าคู่เลย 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 ได้ลาบพี่น้อง <laughs> ได้ลาบ ได้ลาบ นี่ ก็ได้แนวหนึ่ง ก็ได้แนวหนึ่ง ออกทางนี้เลย ตัวผู้กับตัวเมีย เอาไป โอ้ ได้ของดีหลากหลายเลยพี่น้อง ทางนี้เป็นจั่งใดแล้วพี่น้อง โอ้ บ่มีครับ ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานเช้านี้กันครับบัดนี้ นี่ครับผม ผลงานเฮา มีปลาตองนะ ปลาตองสองตัว ปลากดหนึ่งตัว แล้วก็กบหนึ่งตัวครับ นี่ <laughs> โอ้ ถือว่าได้กับข้าวอยู่พี่น้อง นี่ครับผม เอา พอได้อยู่ได้กินอยู่ กะ <laughs> ปลาเบ็ดได้มาตัวหนึ่งนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเลาะเบิ่งรอบที่เฮาใส่ไว้นำ ก็ได้กบมาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาตองสองตัว ก็นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆ เนาะ หาอยู่หากินนำหนองกะหมานแหน่บ่หมานแหน่นะครับ ช่วงนี้ปลามันกะกินเบ็ดยากจักหน่อย <laughs> ผมเอาปลาหมึกมาลองใส่เบิ่งครับ ว่าสิมีปลาหยังกินบ่ ลองเบิ่งซื่อๆ นี่แหละ ก็หาเหยื่อใส่เบ็ดยากเนาะครับ ผมก็เลยว่าลองปลาหมึกลองเบิ่งกันนะว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ถ้าแบบได้ปลาแปลกๆ อ่ะ ก็ได้ปลากดมา เสียดายตัวบ่ใหญ่เนาะ มื้อรุ่นเดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็นี่แหละครับผม ได้กับข้าวกับปลาแล้วครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ